อ้าวสวัสดีครับวันนี้น้องเทมโป้กับแม่บี ก็หลังจากรับเทมโป้ที่โรงเรียนวันนี้แล้วก็เลยพาเทมโป้ไปซื้อกับข้าว แถวตลาดใกล้บ้าน แล้วก็ให้งบประมาณเทมโป้ไป100 บาทมาดูกันว่าวันนี้เทมโป้ซื้ออะไรมาได้มั่งแต่เรามีข้อสัญญาว่าเราจะซื้อของไม่เกินงบ100 บาทแล้วที่เหลือต้องได้ของกินของเทมโป้ด้วย มาดูกัน อันไหนภูมิใจนำเสนอมากเลยพี่เทมโป
แล้วก็อันนี้
อันนี้เป็นสติกเกอร์ อันนี้ทนไม่ไหว แอบแกะ อันนี้กี่บาทคะพี่ หนูซื้อมากี่บาท
เดี๋ยว ไม่รู้จำไม่ได้
อ่ะ หนูแกะสติกเกอร์มันออกอะ
10 100 บาท
10 บาท ดูดิ ดูดิ น่ารักมากเลย10 บาท เป็นสติกเกอร์ที่แบบเด็กๆชอบ เป็นรูปอะไรบ้างนะ ขอแม่ดูใกล้ๆหน่อย
รูปแปลงร่าง
เป็นพวกแบบหุ่นยนต์ ใช่ไหม เขาเรียกตัวอะไรแม่ไม่รู้จักแฮะ <laughs> น้องๆ คะใครรู้จักเนี่ย คอมเมนต์มาให้แม่ดูมั่งนะ แม่ไม่รู้จัก
แต่ก็รู้
เทมโป้รู้จักใช่ไหมคือตัวอะไรอะคะ
จัก เดี๋ยว
คือตัวอะไรพี่ เขาเรียกว่าตัวอะไรอะ
ก็เหมือนกันนี่แหละที่มัน
ซัจย่าอย่างเงี้ยเหรอ หรือไม่ใช่ แม่ไม่รู้จัก
หุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์
แน่ไม่ใช่ทรานส์ฟอร์เมอร์แล้วนี่มันญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมันน่าจะมีชื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่เนี่ย10 บาทเอง
ถูกมาก
บาทถูกมาก แล้วเทมโปก็เหลือเงินซื้อ นี่ เป็นกระเป๋าผ้า
นี่
ระบายสีได้เป็นรูปไดโนเสาร์
พอมัน ได้ นี่
กี่บาท อันนี้กี่บาท อ่ะดูราคา เทมโปตอบแม่นี่กี่บาท
300 บาท
เฮ้ย30 บาท อันนี้10 บาท อันนี้30 บาท เป็นทั้งหมด40 บา
40 บา
ท
ท
เทมโปยังเหลือเงินอีก60 บาทค่ะ
500บาท 10 บาท นี่
เทมโปก็เลย มาซื้อ
นะ
นมชมพ
ทู
ู อีกในราคา20 บาท เป็นเท่าไหร่แล้วนะ10 30กับอีก20เป็น60 บาท
แม่คะ
กลายเป็นว่าวันนี้เทมโปอ่ะจ่ายเงินไป 100 บาท
แม่คะก็จะแกะให้ทุกคนดูนะ
ครับ เหลือเงินมาซื้อกับข้าวให้แม่ อีก40 บาทด้วย เทมโปจ่ายค่ากับข้าวให้แม่40 บาทนะครับ
แม่พ่อจะแกะแล้วนะ
ครับ ฮะ แปะในนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้ อ๋อเขาให้เอามาแปะในนี้เหรอ แปะตรงนี้เปล่า หรือแปะตรงนี้
แปะตรงนี้
อ๋อ โอเคค่ะ
เพราะมันมีรูปให้ด้วย
ได้ค่ะ แม่จะถ่ายไกลๆนะ
อันนี้คือมีดของตัวนี้
ครับ ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยพาพี่เทมโปไปเที่ยวไหนเลย ช่วงนี้แม่งานยุ่งมาก
โควิด
ใช่โควิดด้วย
โควิดด้วย
แล้วก็แม่งานยุ่งมาก แม่ที่บ้านเปิดสำนักงานบัญชีตรวจสอบบัญชีค่ะ ช่วงนี้หน้างบ มีทั้งลูกค้าจดจัดตั้ง ลูกค้าจดเปลี่ยนแปลง ลูกค้าให้ทำเอกสารเพื่อยื่นกู้แบงก์ โอ้ เพียบเลย แล้วก็เป็นงบที่ ปิดไม่ตามปีปฏิทินอีก คือตอนนี้งานเข้ามาแบบ มีเวลานอนก็ดีแล้วอะค่ะ <laughs> บางทีนอนก็ยังนอนไม่หลับเลย บางทีก็ตื่นมา ตีสองตีสามอย่างเงี้ย พอเราตื่นมาเสร็จแล้วปั๊บเราจะพยายามนอนต่อ มันก็นอนไม่หลับแหละ กลายเป็นว่าเหมือนแม่ต้องตื่นตีสี่ตีห้าแบบทุกเช้าเลย พอเราทำธุระในแต่ละวันเสร็จกินข้าวเสร็จอาบน้ำนอน กลายเป็นว่าแม่หลับพร้อมเทมโป 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแม่ก็หลับแล้วอะหลับยาวๆเลย ไม่มีเวลาลงมาทำอะไรเลยอะค่ะ แม้กระทั่งตัดต่อคลิป <laughs> คลิปช่วงนี้ก็เลยจะลงแบบว่าวันเว้นวันหรือ2 วันลงทีหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเลยจริงๆ เทมโปก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเทมโปก็ไป เรียนตีลังกากับครูทีมชาติ ที่เป็นสอนยิมนาสติกอะค่ะ แล้วก็ ประมาณอายุขนาดเทมโปเนี้ยเขาให้ฝึกแบบ ตีลังกาไม่ใช้มือ เขาเรียกว่าอาราเบียน เทมโปเริ่มทำได้แล้ว แต่ว่ายังเขาเรียกอะไรยังไม่เก่ง ยังไม่คล่องเท่าไหร่ แต่ว่าเริ่มได้แล้ว เดี๋ยวจะต้องมาดูอีกทีว่าวันเสาร์นี้ จะพัฒนาไปได้ขนาดไหนนะคะ แต่ว่าตีล้อเกวียนอะไรอย่างเงี้ยเขาได้แหละ
แม่ก็จะให้ดูว่ารูปภาพเป็นแบบไหน
ครับ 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 ไหนมองไม่เห็นเลยค่ะ คว่ำสิ แป๊บนึงนะ แม่ดัน อ๋อ รถอะไรคะพี่
มันไม่ใช่รถ
มันคือรถเหรอ
มันไม่ใช่รถ มันคือปืนไหม
สวัสดี สวัสดีโมโม่ อีอี พี่โมโม่ นี่โมโม่ โมโม่เป็นแมวที่แบบว่า แก่แล้ว โมโม่จริงๆอ่ะ เกิดตั้งแต่พศ2545 ตั้งแต่ที่ว่าน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพอะค่ะ โมโม่หันหน้ามาดิ ฮิฮิโมโม่นี่เขาเป็นลูกครึ่งนะคะเนี่ย เป็นลูกครึ่งไทย ไทยกับน่าจะเป็นพวกอเมริกัน shorthair หันหน้ามาดิ หันหน้ามาโมโม่ เนี่ยพี่โมโม่อายุเท่าไหร่แล้วอะเกิดตั้งแต่2545 45อุ้ย เดี๋ยวจะฟาด 45นี่กี่ปีอะ9 ปีแล้วเหรอ
ไม่รู้
ใช่ไหม45 46 47 48 49 50 6 50ฮะ45หรือ54
ตั้งนาน
น้ำท่วมกรุงเทพ2545ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวแม่ต้องไปดูไทม์ไลน์ใหม่ก่อน แต่แม่จำได้ว่าโมโม่เกิดในปีที่น้ำท่วมกรุงเทพ เพราะว่าแม่ยังเก็บของขึ้นบ้านอยู่เลย แต่ก่อนแม่อยู่กรุงเทพค่ะ แล้วก็แม่มีคอนโดอยู่แถวลาดพร้าว101แล้วก็แม่ก็เช่าบ้านอยู่ในซอยนั้น เพราะตอนนั้นคุณตาไปอยู่ด้วย แล้วแม่ก็ขอแมวมาเลี้ยง ขอโมโม่มาเลี้ยง โมโม่นี่แต่ก่อนเขาเป็นแมวของฝรั่งนะคะ แต่ว่าฝรั่งอ่ะเขาจะย้ายกลับต่างประเทศ แล้วเขาเลยเอาโมโม่ไปด้วยไม่ได้ เราก็เลยขอโมโม่มาเลี้ยง
เพราะ
แต่ก่อนโมโม่อ่ะพูดภาษาไทยไม่ได้เลย จะคุยกับโมโม่ต้องพูดภาษาอังกฤษ เวลาเรียกโมโม่ต้องเรียกว่าไงนะพี่เทมโป
โมโม่
เฮ้ยไม่หันต้องเรียกโมโม โมโมจะหัน เพราะว่าแต่ก่อนเขาเลี้ยงฝรั่งเลี้ยงอ่ะ เขาจะพูดแต่สำเนียงภาษาอังกฤษ แล้วโมโม่เป็นแมวแบบ ถ้าเป็นแมวไทย แมวไทยมันจะใช้คำว่าไงอะเหมือนแมวปากเปาะอะมันจะร้อง มันจะพูดตลอดเวลา แต่โมโม่ตอนแรกที่มาเลี้ยงนึกว่าโมโม่เป็นใบ้โมโม่ไม่พูดอะไรเลย โมโม่จะร้องแค่ตอนแบบหิวข้าวมากๆ โมโม่จะร้องว่าไงนะ เมียว
แมว
เมียว แค่เนี้ย <laughs> แล้วตอนแรกโมโม่ไม่พูดเลย เราก็นึกว่าโมโม่เป็นแมวใบ้ โมโม่เป็นแมวที่แบบอย่างเงี้ย หุ่นอย่างเงี้ย นี่ไม่ได้ทำหมันนะคะ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลย มาอยู่กับแม่ตอนอายุสี่เดือน มาอยู่กับแม่ตอนอายุ4 เดือน ใช่ใช่โมโม่น่าจะ9 ขวบ ปีนี้น่าจะครบ10 ขวบแล้วแหละ เนี่ยก็หุ่นอย่างเงี้ย ทุกคนจะเข้าใจว่าโมโม่โดนทำหมัน ไม่ใช่ <laughs> โมโม่หุ่นอย่างนี้โมโม่ไม่เคยทำหมันมาก่อนเลย เนี่ย แล้วก็วันๆก็จะเฝ้า ก็จะอ้อน อ้อนพี่เทมโป ตอนเช้าก็จะไปปลุกพี่เทมโป เนี่ยดูนะ เนี่ยวันๆเขาก็จะอยู่กันอย่างเงี้ย โมโม่ โมโม่
โม
แน่ เห็นไหม โมโม่ มา พี่เทมโป้ครับ พี่เทมโป้เอาไอตัวที่หนู จับแมวน้อยมาให้หน่อยดิ มานี่นะ นี่ นี่ เฮ้เทมโป ที่ล่าสุดอะค่ะที่คลิปไปกินไอติมสเวนเซ่นแล้วเทมโปอะหยอดเหรียญ คือเทมโปบอกว่าอยากได้ของเล่นแล้วแม่บอกว่าของเล่นบนโรบินสันมันแพง <laughs> แม่บอกว่าเทมโปคือเทมโปเขาเป็นคนเล่นของเล่นแค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็จะแบบเหมือนเบื่อพัง แม่ก็เลยบอกว่าของเล่นมันโรบินสันมันแพง
ชี้
ให้เอาอย่างอื่นก่อนเพราะถ้าอยากได้อะไรค่อยมาเอาตอนวันเกิดตัวเอง นี่ เทมโปเลยอุ้ยตายแล้ว เทมโปเลย แป๊บนึงนะทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้แฮะ อ๋อเทมโปเลยไปหยอดเหรียญมา ได้ แมวนี่แมวตอนนี้40 บาท เหรียญ10 ปีเหรียญ นี่เป็นแมวพกทักซิโด้ด้วยนะหน้าตาเหมือนโมโม่เลย
แม่ อันนี้ก็เจ๋ง
นี่นะนี่นะ มีไข่ด้วยสีดำ <laughs> มีไข่ด้วยสีดำดูสิน่ารักเลยอ่ะดูหน้าตาแบบยิ้มแป้น
แม่ดูให้ทุกคนดู
แล้วเทมโปก็อดใจไม่ไหวขอไอ้นี่แม่มาอีกตัวหนึ่ง
แม่
นี่เป็นอะไรคะมันคืออะไรคะคุณ
นี่ รถตัก
อ่ะไป present เลย
น้ำตักดิน
อ๋อนี่เล่นน้ำได้ด้วยโดนน้ำได้เนี่ยถ้าเป็นของเล่นอย่างเงี้ยแม่ซื้อให้ถอยไปหน่อยลูกเพราะแม่มองไม่เห็นหน้าเทมโปถอยไปหน่อย
นี่มันยกได้ด้วย
ถ้าของเล่นอย่างเงี้ยแม่ซื้อให้เพราะว่ามันทนเล่นน้ำได้แต่ก่อนเทมโปของเล่นที่มันเป็นแบบใส่ถ่านนะจะเปลืองถ่านมากเลยอะ แล้วเทมโปเล่นแป๊บเดียวพังแม่ก็เลยรู้สึกมันไม่คุ้มค่าที่จะซื้ออะค่ะ
แม่แมวขี่ได้
เฮ้ยไอ้แม่ตัวนี้ตกลงชื่ออะไรพี่
โมโม่เหมือนกัน
ไอ้แล้วโมโม่นี่อะ
ก็เป็นโมโม่พวกกัน
โมโม่เหมือนกันเหรอคะ
อันนี้เด็กอันนี้ตัวอันนี้พ่อ
อ๋อเอ้ยนี่ลูกผู้ชายอันนี้ตัวเมียโมโม่ตัวเมียโมโม่ผู้หญิง โมโม่ผู้หญิงอ่ะลองยกรถมันดิสมมติเวลาเทของนี่ไง เล่นทรายได้จริงด้วยนะคะ ทนเด้อเพราะว่าแต่ก่อนเทมโป้เคยซื้อยี่ห้อนี้ทีนึงแล้วเนาะไปรถแมคโครเนาะตอนเทมโป้ไปนอนที่โรงพยาบาล จนทุกวันนี้ยังใช้ได้อยู่เลย เทมโป้ไปนอนโรงพยาบาลมา 2-3 ปีแล้ว ทุกวันนี้ยังใช้ได้อยู่เลย แต่หาไม่เจอแล้ว <laughs> ประเด็นคือเล่นจนหายเก็บหาไม่เจอ
แม่ดู
แม่ก็เลยให้เขาซื้อแต่ยี่ห้อเนี้ยมันทน เฮ้ย อ้าว ชื่อน้องอะไรนะ ตกลงชื่อน้อง
น้อง งั้นน้องไอไม่ใช่อะไร
น้องอะไร
น้องโมโม่เพราะมันเหมือนโมโม่
อ๋อ เป็นน้องของตัวโมโม่อีกทีใช่ไหม
ใช่เพราะมันมีลายดำ
แม่รู้แล้วแม่ตั้งชื่อให้ว่าน้องอะไร
อะไรอะ
พี่ชื่อเทมโป แมวต้องชื่อปีโป้ ใช่ไหมใช่ไหมชื่อปีโป้ได้ไหม
ม
คล้ายๆโมโม่ด้วยชื่อปีโป้
ี
แล้วก็คล้ายชื่อเทมโป้ด้วย ได้ไหม ชื่อปีโป้เนาะ
อันนี้
แล้วร้องเพลงต้องร้องเพลงให้ปีโป้ฟัง ร้องไงเพลงอ่ะ
ปีปีโปปะปะปีปีโป
อ๋อต้องมีท่าเต้นด้วยสิ
ไม่มีหรอก
เฮ้ยแม่ยังเห็นเทมโป้แอบเต้นบนรถมาอยู่เลยวันเนี้ย ฮะ
ปีปีโปปะปะปูปีปะ
เออ เพื่อนๆเคยได้ยินไหม <laughs> เพื่อนๆเคยได้ยินเพลงนี้ไหม
แม่ดู
โอ้ยกล้อเลยไง เฮ้ย <laughs>
เจ๋งไหม
แมวยกล้อระวังแมวตกนะ ลายน่ารักอะ่ะ เดี๋ยววันหลังเราไปซื้อ เราไปเอาหยอดมาอีกเนาะ
แม่ครับมันขี่ตรงนี้ได้อะมันขี่ตรงนี้ได้
เอาไหม จะได้มีเพื่อน เหรอ
ใช่
โอ้สุดยอดเลยอะ โมโม่โมโม่มาดูน้องปีโป้แล้ว
จะ
นั่น อ้าว ตายเลย พี่โมโม่นี่เดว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  ถ้าอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็ถ้าคราวหน้าเพื่อนๆอยากให้เทมโป้อ่ะรีวิวอะไรให้ดู เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าแม่ทำได้แม่จะทำนะ แล้วก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์
น้องแทมโป้กับแม่
ช่องเลยนะคะ
น้องแทมโป้กับแม่
เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะกดติดตามเยอะๆเลยนะคะ โอเคครับ